อืม Daddy ทำทำอ่า เล่นน้ำมา มากินต่อนะคะ มีอะไรคะมีเมนูอะไรนะโชว์ แม่ด้วย
No, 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 no.
แฮมเบอร์แฮมแฮมเบอร์เกอร์นะคะ คนละอันนะคะอ่ะกินนะผู้พิงกินหน่อยดิ โชว์ให้ดูหน่อย กินแต่เฟรนช์ฟรายกินสองมือ two hand พิง two hand
No.
อ่ะ
Yummy, yeah.
พิงกินหน่อย กินแฮมเบอร์เกอร์หน่อย
Okay.
กินสองมือลูก two hand เหมือนพี่น่ะ อืมอืมโอ้โหกระหายมากนะคะ กินให้หมดนะ
กินไม่หมดหรอกกินไม่ใช่กินไม่หมดไม่ต้องซื้อให้กิน
อือฮึกินให้หมดแล้วโอ้โหกระหายใหญ่เลย